สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ทวงถามความยุติธรรม ต่าย สายธาร ฟาดจุกถึงคดีแตงโม ถามความยุติธรรม หลังคนทำคดีบิดพลิ้ว เกือบจะ 4 เดือนแล้วกับการเสียชีวิตของแตงโม จากเหตุการณ์ตกเรือสปีดโบ๊ทปริศนา ล่าสุดทางด้านต่าย สายธารอดีตนักแสดงและทีมกู้ภัยชื่อดัง ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ช่วยตามหาร่างแตงโม ตั้งแต่วันแรกจนพบ ออกมาเคลื่อนไหวแสดงความคิดเห็น โดยระบุว่า ผ่านมาหลายเดือนแล้วบอกตรงๆนะคะ เรายังทวงถามความยุติธรรมและความจริงมันมีเพียงหนึ่งเดียว ยังส่งกำลังใจให้คุณอัจฉริยะ และทีมงานสสเต้ คุณหญิงหมอพรทิพย์และคุณหมอธวัชชัย พี่ไทย พี่ต่อย ดายศ รวมถึงคุณแม่ และชาวโซเชียล สิ่งที่เราทำไม่ได้ทำเพื่อใครคนใดคนหนึ่ง เราทำเพื่อสังคม ต้องการเห็นสังคมเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี ลองคิดว่าถ้าเคสนี้ไม่ใช่แตงโม หรือถ้าเป็นต่าย สายธาร หรือชาวบ้านทั่วไป จะเงียบเป็นเป่าสากไหม คนที่ทำคดีบิดพลิ้ว หรือพวกโกหก ปกปิด เคยคิดบ้างไหม ถ้ามีลูกสาวหรือคนในครอบครัวคุณเจอเหตุการณ์แบบนี้บ้าง จะแถแบบแผลถลอกแบบนี้อยู่ไหม เรื่องของสังคมไม่ใช่เรื่องของใครคนใดคนหนึ่ง เป็นเรื่องของทุกคนต้องช่วยกัน ตอจะใหญ่แค่ไหนไม่สนใจหรอก สุดท้ายก็ไม่มีใครใหญ่ไปกว่าโลง ตำแหน่งอยู่ไม่นานแต่ตำนานจะอยู่ตลอดไป ยิ่งตำแหน่งสูงๆ อยู่ให้คนรักเถอะค่ะ ตายไปจะได้มีคนจำ เรียนด้วยความเคารพว่าไม่ก้าวล่วงเรื่องคดีค่ะ เป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ทำคดีด้วยความโปร่งใสและยุติธรรม ทำดีก็ดังทั่วโลก ทำไม่ดีก็ดังทั่วโลกเช่นกัน ให้กำลังใจคนที่ช่วยค้นหาความจริงและความยุติธรรม เคสนี้กันดีกว่า จะมานั่งทะเลาะกันไร้สาระสิ้นดี ใช้วิจารณญาณในการเสพข่าวด้วยค่ะ จากใจต่าย สายธาร ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ